สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนท่ຽງพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ ตอนนี้สาววันอยู่ในครัว ขึ้นมาก่อนอีแม่ เกี่ยวข้าว ข้าวนาซาวมื้อนี้ แต่ว่ามัดข้าวสาววันนำเนาะ สิขึ้นมาเฮ็ดกินก่อน แต่ละมื้อนี่ ยามเฮ็ดเวียกหน้าเวียกจั่งซี้เนาะ คนที่แบบว่าเป็นแม่ครัวนี่เนาะ ทีมที่เฮ็ดกินก็ต้องขึ้นมาก่อน เพราะว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวขึ้นมาเมื่อยๆ คือสิได้กินโลด บ่ต้องถ่าเนาะ มื้อนี้เสนอเมนูซั่วไก่บ้านพี่น้องเนาะ ต้มไก่ไว้มื้อเช้านี่ นี่ เดี๋ยวสาววันสิมาซั่วไก่สู่น้าบ่าวกินเนาะ ปาด โตบ่ได้น้อยปานใดได้ล่ะนี่ ยามเกี่ยวข้าวนี่เป็ดไก่สิมันเนาะ ต้มแซ่บ ลาบกะแซ่บ เฮ็ดหยังกินกะแซ่บ เปื่อยนะ สิเปื่อยพอดีนะ มีแต่ขาใหญ่ๆ เลย เดี๋ยวสิมาสีกเนื้อไก่เนาะ โอ้ เปื่อยพอดีเลยแหละทุกคนเนาะ นี่ พอดีซั่ว ยามเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ เนาะ ได้กินแนวกินแซ่บๆ ก็มีแฮงตั๊ว มีแฮงเฮ็ดเวียกต่อ พอเที่ยงมาฮอดยามเฮาขึ้นกินข้าวแล้ว มื้อวานก็แบบนี้แหละ เป็นตาตกใจคือหยังนี่เนาะ มืดกึบมาแล้วก็ฝนตกมาหลอกปอกแปก กินข้าวก็บ่อิ่มดอก จับรถไถไปโลด ฟ้าว ย่านมันหำข้าว มื้อนี้ก็คือกัน ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงครึ่งเนาะ อีแม่นะยังเกี่ยวอยู่ บ่ทันได้ขึ้นไปไฮ่นาเด้นี่ สาววันขึ้นมาก่อน เพราะว่าเขาเจ้ามัดข้าวแล้วพอดีเนาะ ເປື່ອຍຈົນກະດູກມັນຫຼຸດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ຕົ້ມແກງກະກິນມາແລ້ວເນາະ ລາບກະກິນແລ້ວ ແກງກະກິນແລ້ວ ຕົ້ມກະກິນ ຍັງເຫຼືອແຕ່ຊົ່ວນີ້ແຫຼະ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍປ່ຽນເປັນຊົ່ວໄກ່ກໍແລ້ວກັນ. ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ມືເດີເນາະ ອັນນີ້ລ້າງມາດີແລ້ວ. ນີ້ເນື້ອໄກ່ທອນສີກແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເຮົາກໍເອົານ້ຳຕົ້ມມັນໃສ່ລົງໄປເນາະ.
ບໍ່ຄ່ອຍເຮັດເດ້ຊົ່ວໄກ່ ມີແຕ່ເຮັດແນວອື່ນກິນ. ແທ້ຈິງນະແບບນີ້ມັນແຊບນະ.
ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຕົ້ມແຕ່ແກງ. ອີ່ແມ່ມາພໍດີ ອີ່ແມ່ເປັນຄົນປຸງເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ຍັງເອົາບໍ່ເບິດຢູ່.
ໂອ້ຍ ໃສ່ຢູ່ໃນຫັ້ນນະ.
ເຮົາສູບກິນ.
ອາຍິໂນໂມໂຕະ ແລ້ວກໍໃສ່ພິກເຂົ້າຂົ້ວລົງໄປພີ່ນ້ອງ ງ່າຍໆເນາະ ເຮັດງ່າຍໆ. ຖ້າເຮົາປຸງນ້ຳຊຸບມັນນົວແລ້ວກໍຄືແຊບ.
ແຕ່ຊົ່ວນີ້ແຊບກວ່າ.
ຊົ່ວນີ້ແຊບກວ່າແກງບໍ່?
ແຊບຄົນລະຢ່າງ.
ແຊບຄົນລະແນວ ແຕ່ວ່າອ່ອມໃສ່ຜັກຊີກໍແຊບເດ້ ແຊບເຜັດເດີ.
ໝາກພິກພັນໃໝ່ເດ້ຕົວນີ້ພໍ.
ຢ້ານ ເພາະວ່າມັນເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ສົດໆ ກິນແລ້ວຢ້ານແສບຄໍແສບທ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດວຽກ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ພີ່ນ້ອງ ປາແດກເດ້ພີ່ນ້ອງ ຊົ່ວໄກ່ມັນເໝັນ ບໍ່ແມ່ນແນວ.
ໃສ່ນ້ຳປາເດີຈ້າ ຖ້າທຸກຄົນຈາງ.
ຄັນຈາງກໍໃສ່ນ້ຳປາ.
ນີ້ ແລ້ວກໍໃສ່ຜັກຫອມປ້ອມລົງໄປນະທຸກຄົນນີ້. ອັນນີ້ປູກເອງເດີເນາະ ງາມໆ.
ງາມ ຫຼົກປາຖຽງແມ່ໃຫຍ່ກໍມັດໜຶ່ງ ແມ່ໃຫຍ່ວ່າຢາກປົ່ນກົບເດ້ ເຫັນຜັກຫອມ.
เฮ็ดแล้วนี่สิเอาไปกินอยู่เถียงสาวอนพู้นแหละพี่น้อง แต่ว่า
กินร่วมกันพี่น้อง
แต่ว่ามีหยังก็เฮ็ดไปสู่กันกิน เพราะว่ามัดข้าวสาววันแหน่เด้ บ่ได้ไปถ่ากินแต่นำลาวเนาะ
อยู่พุ้นก็เกี่ยว อยู่พี้ก็มัดข้าว
ก็เฮ็ดเบิดทั้งสองเถียงเนาะ เฮามีหยังก็เอาไปรวมกันกินนั่นน่ะ
กินนำกัน
เนาะ อีแม่ต้มไก่ไว้แต่เช้า นี่ เฮาได้ซั่วไก่ แต่ว่าเถียงนั่นน่ะบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยัง นี่ แซ่บ
ๆ ซีมก็พอโต
ซั่วไก่บ้านนัวๆ เด้อทุกคน
จางใส่น้ำปลา
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ เมนูซั่วไก่บ้านจ้า นี่พร้อมกับผัก ปะ เดี๋ยวสิออกไปกินข้าวอยู่เถียงนั่นเนาะ เพิ่นได้เมนูลาบซี้นมาเก็บผักบัวละพา
สบายดีพี่น้อง
ไปเด้อกินข้าวซั่วไก่ทั้งนี้ ปะ
กินกินกินไป ป้าก็จะมากินด้วยกันนะ
เที่ยงพอดีพี่น้องเอ๋ย คือกัน ซั่วไก่นะจ๊ะ โอ้ย เมนูนี้บ่ค่อยได้กินเลยเนาะ ซั่วไก่บ้านนัวๆ เหมือนอีอ้วนก็อยาก เขาเจ้าเฮ็ดแล้วหรือบ่เถียงนี่ นั่งอยู่เตียง นั่งอยู่ไส อยู่เทิง อย่าปีกนะ มาเด้อกินข้าวเที่ยงพี่น้องเนาะ ว่าเอาซั่วไก่มาพี้ พอดี เพราะว่าอยู่เถียงนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดแนวกินเด้
แม่น
มีอันต้มซี้นแล้วก็ปิ้งซี้น มาเด้อจ้า กินข้าวเพล
นะพี่น้อง มากิน
เฮ็ดเป็นสองวง วงหนึ่งอยู่เทิง ตักออกแต่หม้อฮ้อนๆ แต่ว่าลมเป่า
ครับ ใส่เผ็ด ใส่พริก ใส่พอ
ไปบีนะบีเก็บ
เขาซิมอนเขาขึ้นไง
จะไปนู่นล่ะ
บางช่วงก่อนขึ้นมาเขายังมาในขึ้นนะ เขาเมาให้มันแล้ว
เออ กิน
กินบ่ได้ มันถึกลมแล้วมันกลับไป
ต้องเฮ็ด
ของกินก็ประมาณนี้ เป็ดไก่ยังบ่อยากพี่น้อง
อาหารเปลี่ยนไปซุมื้อเนาะ เมื่อวานนี้แกงหน่อไม้ เฮ็ดสลับมื้อกินแต่ไก่
ของยายรุ่นก็บ่หลายดอก ยังเหลือข้าวประมาณสี่รถเนาะ สิเป็นปั้นรอบที่สามของยายรุ่นเนาะ
รอบที่สี่พลาดแล้วบ่
รอบที่สี่ได้พลาด ข้าวเจ้าหอมมะลิมันเหลือแบบ เหลือบ่หลาย ปั้นก็พอดีกระเทินนั่นแหละ
ปีเดียวพลาดเอาเนาะ
รถเดียว
สามสองคน
ตีเอา
หย่อนอยู่
เป็นไปได้ทุกอย่าง มันใหญ่
เหลือรถเดียว
งามเลย เกี่ยวไปซื้อเกี่ยว เป็นผ้า
ข้าวเจ้ากับ ส่วนใหญ่บ้านบ่มีใส่แต่ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเจ้าก็ใส่เป็นบางคนบางเจ้า ใส่พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขา หน้าบ่มีใส่จักไฮ่
ห้าไฮ่
ห้าไฮ่ ได้บ่ห้าสอบ
กว้าง หายาว
โอ้ ได้หลายสอบเนอะ หลายเลย
มันทำงาม
หกเจ็ดเลย
รถซื้อเขาแล่นวุ่น
เขาก็เจ้าก็อันซื้อดิบซื้อดี ขายดิบขายดีพี่น้องช่วงนี้ รถคันใดมาก็เต็ม คันใดมาก็เต็ม เบิ่งแต่มื้อเช้านี่พากันมาเอาของอันนี้เต็มสองรถเมือ เมื่อวานก็เต็ม
แบบถ้าก็จะขายอยู่ร้านเด้อ คือเรา
บ่ เขาเจ้าเสิร์ฟบ่แม่นดอก อันยามมันเขาใหม่เขาเจ้าก็แบบต้องการใช้เงินน่ะนะ
แม่น
ใช้หนี้ใช้สิน ใช้จ่ายค่านั้นค่านี้
จ้างคนละ
ขายจ้างคนพร้อม ของบ่มีก็ขายไปแล้ว เมื่อวาน 50 สอบ เมื่อเช้า 32 สอบ 82 สอบ ขายไปแล้วได้เงิน 20,000 กว่า สิขายอีกรอบสองอีกแล้ว รอบสองก็พุ้นแหละ หลายสอบอยู่ จักเบิ่ง เดี๋ยวเป็นราคาก่อน
ก็สินะแห้งก็ลง
แม่
ข้าวกระเบา
เฮาหังก็ได้คือเราจากสอบอะ 50 กว่า 50 60 เนาะ
วัน 27 แต่ก่อนกินไปเลยสี่ ก็ได้ค่ะ ได้หน่อยดอก พอสี่สอบ
ได้กินข้าวใหม่แล้วเด้อพี่น้อง ได้รุ่นได้กินก้อนหมู่
ข้าวเก่าเบิดแล้ว
ยังละสอบ
เฮ็ดนาแต่ละปีนะ ก็ขายแหน่กินแหน่ แต่ก็บ่เบิดดอก แต่ก็เฮ็ด
อ้าว กระบอก
เนาะ ลำพังเฮ็ดนานี่นะ เฮ็ดปีหนึ่งเนี่ยมันกุ้มอยู่ 2 ปี 2 ปี 3 ปี
เป็นไข่ไปเลย
เขาบ่ได้กินข้าวเก่า
แต่บ่อยากกินข้าวเก่าพี่น้อง ฮอดยามมันเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายตัวเก่าออกเบิด ก็เกี่ยวใหม่ ก็ขายนำกินนำ
อย่างบักคือไปมันคือบ่ขาว ยังมันบ่แล้วมันเหลืองไปเหลืองไปเขา บัดเพื่อฮอดข้าวใหม่อีก
เนาะ มันเป็นหยัง
ถึงฤดูเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดคือเก่า
ข้าวมันก็เปลี่ยนสีไปนำ
มันเก่า พอมันเก่าก็เริ่มแข็งเริ่มเหลือง
แค่ปีหนึ่งจะเฮากินเบิดจักสอบเนาะ เบิด 30 สอบอยู่ว่ะ
กินกับเป็ดกับไก่
บ่ได้เป็นไรไก่
เป็ดไก่กินกับปีหนึ่งนะเป็น 10 สอบ
ที่เทื่อละห้า
ทั้งเกลือเป็ดทั้งเกลือไก่ เช้าแลง
เนาะ
ก็เอาข้าวเปลือกพี่น้อง แต่ว่าถ้าสิเอาห้ำเกลือแห้ง แพงกว่าข้าวอีก กิโลละ 10 บาท ห้ำน่ะ รำข้าว
บ่ขายข้าวบ่ได้
ขายข้าวกิโล 9 บาท มีแต่เอาข้าวเปลือกเกลือ
ข้าวมันกินดีกว่านะ
นี่เนาะ เอาไปซื้อเนาะ
อิหยังก็ตามการที่เฮาเฮ็ดเองนะ ถามว่ามันคุ้มบ่ มันก็
คันเอาข้าวไปบดก็ 40 บาท
บ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นปลูกผัก เฮ็ดนา เฮ็ดหยังก็ตาม สู้พ่อค้าคนกลางบ่ได้ เขาเจ้าซื้อมาขายออก ซื้อเก้าขาย 10 ก็ได้กำไรแล้ว อันเฮาเฮ็ดเองลงทุนเบิดซุอย่าง ทั้งแฮงทั้งค่าใช้จ่าย แต่ก็ต้องได้เฮ็ด
กูจะเอามาคนเขา
เฮ็ดกิน เหลือกินก็จั่งขาย
พอแดงเลย จะได้ไหมแก
ของเรานั่นแหละ ผักเปิดแสบเลยค่ะ
ตอนนี้ก็หม้อจอจั่นเข้ามาแล้ว ใกล้แล้ว ผู้ใดก็ใกล้สิแล้ว
ผักเก็บให้ว่าชอบ
คนมาทางเที่ยวนี่นะ
ไม่เคยเอาผักหอมมา ผักหอมก็เก็บอยู่มาเช้า
แล้วข้าวกับบัดนี้ปลูกผักได้บัด จักสิปลูกหยังแน่ บ่ทันวางแผนพี่น้อง
ปลูกก็บ่เห็นได้ขาย
แท็งน้ำก็ยังบ่ทันได้เฮ็ด รอบแรกจะปลูกก่อนหมู่จะได้ขาย รอบสองนี่ยาก เพราะผู้ใดก็แล้วข้าวไปก็ปลูก เจ้าต้องฟ้าวปลูกกันตอนนี้เลย นี่คือเจ้าขนข้าวแล้ว มื้อนี้มื้ออื่นเจ้าลงโลด
ไถเลยนะ
เดี๋ยวเอาน้ำเข้าให้มันแข็งแล้ว
เห็นบ่น่ะ
มันบ่กิน
พอฝนบ่ตกแล้วดินมันเริ่มแข็ง
เอาน้ำเข้า
ต้องไถไว้ตอนมันซุ่มนี่
สิลงทุนไปซื้อขี้แกบเขามาใส่อีก เองสิปลูกมันจะดี แต่มันมักหิน
สองไฮ่สามไฮ่
จะเอาหมอน้ำเขาแล้ว
สองไฮ่บ่
เอ้ย ปลูกสามไฮ่ ข้างในมันตัวนี้นี่สิพอ
ใส่เบิดบ่สามไฮ่ลุ่มอะ ให้เขามาปลูกผักปลูกแตง
จังว่าบ่อยากปลูกหมากข้าวโพด มันโค่นเนี่ย
ปลูกเลย
ปลูกบ่ ไอ้นะ
ปลูกอีกแล้ว
ปลูกเก่ามา
ต้นปีนะปลูก มันอันนั้นอยู่
ปลูกเลย ให้นี่ก็ปลูกผักก็มาส่งมาแตงพอ
วางแผนไว้แหละว่าเฮาสิปลูกหยังแน่เนาะ
วางแผนไว้แล้วพี่น้อง
โอเคทุกคนเนาะ โปรดติดตามตอนต่อไปก็แล้วกัน คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้า ไปแล้ว สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ กินข้าวแล้วก็สิไปยาวต่ออยู่ไฮ่นาพุ้นแหละ